เคยคิดกันไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของหนึ่งในศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยมันเป็นยังไง วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่จุดกำเนิดนั้นเลยครับ ไปสำรวจธรรมจักกัปปวัตตนสูตร หรือก็คือปฐมเทศนาคำสอนครั้งแรกสุดของพระพุทธเจ้า ที่เปรียบเหมือนการหมุนวงล้อแห่งสัจธรรม ให้เคลื่อนไปเป็นครั้งแรก แต่ประเด็นคือแล้วทำไมคำสอนที่เก่าแก่กว่า 2,500 ปี ถึงยังคงมีพลังสะเทือนใจคนในยุคดิจิทัลอย่างเราๆได้ล่ะครับ นั่นก็เพราะว่าเนื้อหาในคำสอนนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องไกลตัวเลยแม้แต่น้อย แต่กลับเป็นเหมือนพิมพ์เขียวสากลสำหรับการทำความเข้าใจสภาวะของมนุษย์เรานี้เอง เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากชายคนหนึ่งครับ เจ้าชายสิทธัตถะผู้ที่ประทับอยู่บนกองเงินกองทอง มีทุกอย่างที่ใครๆก็ปรารถนา แต่ลึกๆในใจของพระองค์กลับว่างเปล่า แล้วก็ถูกรบกวนด้วยคำถามง่ายๆ ที่ทรงพลังที่สุด ทำไมชีวิตถึงต้องมีความทุกข์ ภาพของคนแก่ คนเจ็บ แล้วก็คนตายที่ได้ทอดพระเนตร มันสั่นคลอนโลกที่เคยสวยงามของพระองค์จนหมดสิ้นเลยครับ พระองค์ตระหนักได้ทันทีว่าความสุขที่เคยมี มันเป็นแค่ของชั่วคราว และนั่นแหละครับ คือจุดเปลี่ยน พอพระชนมายุ 29 พรรษา พระองค์ตัดสินใจสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อออกเดินทางค้นหาคำตอบ แล้วหลังจากที่บำเพ็ญเพียรอย่างหนักนานถึง 6 ปี ในที่สุด พระองค์ก็ได้ค้นพบสัจธรรม และตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่ว่านะครับก่อนที่จะค้นพบคำตอบที่ใช่เนี่ย พระองค์ได้ลองผิดลองถูกมาก่อน ได้ไปสำรวจเส้นทางชีวิตที่สุดโต่งสองรูปแบบ ซึ่งทั้งสองทางกลับกลายเป็นทางตัน ไม่ได้ให้คำตอบที่แท้จริงเลย พระองค์ได้ทดลองเส้นทางที่เรียกว่าสุดขั้วสองสายเลยครับ สายแรกคือกามสุขคลิกานุโยคหรือการบกมุ่นอยู่กับความสุขสบายอย่างเต็มที่ เหมือนชีวิตเจ้าชายที่เคยเป็นมานั่นแหละครับ ส่วนอีกสายคืออัตตกิลมถานุโยคอันนี้ตรงข้ามแบบสุดๆเลย คือการทรมานร่างกายตัวเองอย่างแสนสาหัส โดยหวังว่าความเจ็บปวดเนี่ยจะนำไปสู่การตื่นรู้ได้ และนี่คือบทสรุปที่พระองค์ทรงค้นพบครับว่าทั้งสองทางนั้นมันผิดหมดเลย การตามใจกิเลสก็มีแต่จะทำให้เราจมปลัก ส่วนการทรมานตัวเองก็มีแต่จะสร้างความทุกข์โดยเปล่าประโยชน์ ไม่ได้นำไปสู่ปัญญาหรือความสงบที่แท้จริงเลยแม้แต่นิดเดียว และจากการปฏิเสธหนทางที่สุดโต่งทั้งสองทางนี่แหละครับ ที่นำไปสู่การค้นพบครั้งประวัติศาสตร์ นั่นก็คือ ทางสายกลาง ซึ่งเป็นแนวทางที่สมดุลและปฏิบัติได้จริง แล้วทางสายกลางคืออะไร ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ มันก็คือวิถีชีวิตที่สมดุล ไม่ใช่การปล่อยตัวตามสบาย แล้วก็ไม่ใช่การทรมานตัวเอง แต่เป็นเส้นทางแห่งปัญญาที่นำไปสู่ความสงบ และหลุดพ้นจากทุกข์ได้จริง ๆ แล้วเราจะเดินบนทางสายนี้ได้ยังไงล่ะคำตอบก็คือแผนที่ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา นั่นคืออริยมรรคมีองค์ 8 ครับ เพื่อให้เราเข้าใจโครงสร้างของแผนที่นี้ได้ง่ายขึ้นนะมรรคมีองค์8เนี่ยสามารถจัดกลุ่มได้เป็น 3 การฝึกฝนหลัก หรือที่เรียกว่าไตรสิกขาครับ อย่างแรกเลยคือศีล เป็นการสร้างพื้นฐานที่มั่นคง ด้วยการกระทำและก็คำพูดที่ดี ต่อมาคือสมาธิ ก็คือการฝึกจิตใจให้นิ่งสงบและมีพลัง และสุดท้ายก็คือปัญญา คือการใช้จิตที่ฝึกมาอย่างดีแล้วเนี่ยไปมองเห็นความจริงของทุกสิ่งตามที่มันเป็นจริง ๆ เอาละครับ พอพระองค์ทรงค้นพบทางสายกลางแล้วก็ถึงเวลาเปิดเผยแก่นแท้ของคำสอนในปฐมเทศนา ซึ่งก็คืออริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐ4ประการ ลองนึกภาพตามนะครับ ว่านี่คือการวินิจฉัยโรคของชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย ข้อแรกคือทุกข์ หรือการยอมรับความจริงว่าชีวิตเนี่ยมันมีความไม่น่าพอใจเป็นส่วนประกอบพื้นฐานอยู่แล้ว ตั้งแต่การเกิดแก่เจ็บตายไปจนถึงการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก นี่ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่คือการมองตามความเป็นจริง เหมือนหมอที่ต้องวินิจฉัยโรคให้เจอก่อนนั่นแหละครับ ข้อที่ 2 คือสมุทัยหรือสาเหตุของโรคครับ หมอบอกเราว่าอาการป่วยนี้เกิดจากอะไร พระพุทธเจ้าก็ทรงชี้ชัดเลยว่า ความทุกข์ทั้งหลายมันเกิดจากตัณหานี่เองครับ คือความทยานอยาก ความยึดติด ความผลักไสที่อยู่ในใจของเราเองนี่แหละ ข้อที่ 3 คือ นิโรธหรือข่าวดีที่ว่าโรคนี้รักษาให้หายขาดได้ พระองค์ทรงยืนยันว่าความทุกข์ไม่ใช่ชะตากรรมที่เราต้องก้มหน้ารับไป แต่เป็นสิ่งที่สามารถดับลงได้อย่างสิ้นเชิงเลย เมื่อเรากำจัดตัณหาที่เป็นต้นตอของมันได้ นี่คือการมอบความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับมวลมนุษยชาติเลยนะครับ และสุดท้ายข้อที่ 4 คือมรรคหรือใบสั่งยาสำหรับรักษาโรค แล้วจะกำจัดตัณหาได้ยังไงล่ะคำตอบก็คือการดำเนินตามอริยมรรคมีองค์ 8 หรือทางสายกลางที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี่เองครับ นี่คือแผนการปฏิบัติที่ชัดเจนและสมบูรณ์ที่สุดแล้ว การแสดงอริยสัจสี่ในครั้งนั้น ไม่ใช่แค่การเทศนาธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการหมุนกงล้อแห่งธรรม ที่ได้เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาลและสร้างมรดกแห่งการหลุดพ้นที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ย้ำอีกทีนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้ว แต่ความลึกซึ้งและสัจธรรมในคำสอนนี้ไม่เคยล้าสมัยเลยแม้แต่วันเดียว การเทศนาครั้งประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ต่อหน้าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วในขณะที่ธรรมะกำลังถูกแสดงนั่นเอง ปัญญาอันบริสุทธิ์ก็ได้เกิดขึ้นในใจของท่านโกณฑัญญะ เกิดเป็นดวงตาเห็นธรรมขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก และวินาทีนั้นเองครับ คือวินาทีที่พระพุทธศาสนาได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการบนโลกใบนี้ ดังนั้นจุดสำคัญที่สุดก็คือคำสอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีตนะครับ แต่มันคือคู่มือการใช้งานชีวิตที่ใช้ได้จริงสำหรับทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ที่ไหน หรือในยุคสมัยใดก็ตาม ที่กำลังมองหาความกระจ่างและอิสรภาพจากความทุกข์ และสุดท้ายนี้ผมขอตั้งจิตอวยพรให้ทุกท่านที่ได้รับฟัง ได้น้อมนำหลักการแห่งทางสายกลางนี้ไปปฏิบัติ ขอให้ทุกท่านหมั่นเจริญไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อเป็นเครื่องมือนำพาตนให้พ้นไปจากทุกข์ในวัฏสงสารโดยพลันเทอญ